สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chalita Sjo ค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูของช้อปปิ้งซื้อของเข้าบ้านนะคะ พอดีว่า weekend นี้นะคะจะไปแคมปิ้งแล้วก็ไปซื้อของเพื่อที่จะเตรียมไปแคมปิ้งนะคะ รอบนี้นี่มีเพื่อนชาลิต้าครอบครัวเพื่อนชาลิต้าไปด้วยนะคะ ก็เลยมีของเยอะนิดนึงนะ อย่างแรกเลยนะคะที่ได้มาวันนี้ก็คือเป็นถ้วยนะคะสำหรับ ใส่อาหาร พอดีว่าเรามีจานกระดาษอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นชามกระดาษนะคะ ซื้อมา สำรองไว้เผื่อว่า อยากทานแล้วก็ทิ้งเลยง่ายดีนะคะ จะได้ไม่ต้องล้างจานกันนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นฟิลเตอร์สำหรับทำกาแฟนะ แล้วก็มีไข่สามแผงนะคะ ไข่ไซส์ใหญ่ซื้อมาติดบ้านไว้ด้วยนะคะ แล้วก็จะเอาไปแคมปิ้งถาดหนึ่ง นะ แล้วก็อันนี้เป็นขนมนะคะ เป็น snack เป็นเหมือน cream roll ตะเลนเขาซื้อมาเตรียมไว้นะคะ ก็ไปแคมปิ้งส่วนใหญ่ถ้ามีเด็กๆก็จะต้องเตรียมขนมเตรียมอของหวานเตรียม snack มันฝรั่งชิปอะไรพวกนี้ไปด้วยเนาะ แล้วก็ต่อไปนะคะอันนี้ได้เป็น เอ่อ เหมือน ที่ที่เล่น ห่วงยางแต่เป็นแบบนั่ง อ่าอันนี้เป็นตัวอะไรเนี่ย <laughs> แมวน้ำ นี่เป็นแมวน้ำนะคะ แล้วก็สามารถขึ้นไปนั่งได้เพราะรอบนี้ไปแคมปิ้งเนี่ยเราจะ ไปแคมปิ้งจะอยู่ใกล้ๆ lake นะคะ ไปเล่นน้ำกันได้ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะมันฝรั่งนะ เดี๋ยวจะซื้อมาอบ เห็นในทีวีอ่ะเขาเอาไปอบแล้วก็ใส่เนยใส่ข้าวโพดใส่ชีสนะคะ เดี๋ยวจะลองทำดูนะคะ ให้เราเรียนซื้อซื้อมาแค่สามหัว ส่วนอันนี้นะคะเป็น English Muffin นะคะ ซื้อมาสองแบบนะคะ แบบธรรมดาแล้วก็อันนี้เป็นแบบเปรี้ยวขนมปังแบบเปรี้ยวนะคะ จะทำ English Muffin ตอนเช้า ส่วนอันนี้เป็นขนมปังนะคะ ต่อไปนะคะก็จะทำแซนด์วิชนะแซนด์วิชเราก็จะใช้ขนมปังแล้วก็จะมี เซรามิแล้วก็เป็นแฮมนะแล้วก็มีชีสนะคะ อันนี้น่าจะเป็น turkey นะ อันนี้เป็น turkey นะคะ แล้วก็มีชีสสองแบบนะคะ มีชีสสองแบบนี่ซื้อมาสองแบบนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำอาหารเม็กซิกันด้วยนะอ่าอันนี้ก่อน อันนี้เป็นแป้งแพนเค้กนะคะ ผสมน้ำเราก็ทำได้เลยนะ ไม่ต้องใส่นมใส่ไข่ คือยี่ห้อนี้เราชอบนะคะ ปกติซื้อมาติดบ้านอยู่แล้วนะ ปกติที่บ้านจะใช้แพนเค้กยี่ห้อนี้นะคะ ต่อไปนะคะ อาหารเม็กซิกันเราจะทำ วันที่ไปแคมปิ้งก็เลยต้องซื้ออันนี้เป็น ถั่วแดงบดนะ มีอยู่สองกระป๋องแล้วอันนี้ก็เป็นข้าวนะคะ มีถั่วมีข้าวแล้วก็อันนี้เป็น seasoning เอาไว้ผสม ในเนื้อเนื้อสัตว์ที่เราจะทำเป็นแบบนี้ค่ะ เป็น quesadilla หรือไม่ก็เป็นทาโก้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราใช้ taco seasoning นะ เอามาผัดกับเนื้อสัตว์นะคะ ใส่ชีสนะคะ ใส่ชีสใส่ถั่วใส่ข้าว ทานง่ายๆนะคะแล้วก็มีแผ่นโตริยาแผ่นโตริยามีอยู่แล้ว เดี๋ยวเอามาให้ดู อันนี้นะคะเป็นแผ่นโตริยาซื้อมา เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะมีอันนี้เป็นเลมอนเนดสตรอ mango strawberry lemonade นะ ซื้อมาติดไว้นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปแช่แข็งเลย ถึงเวลาไปแคมปิ้งอ่ะก็จะเขาก็จะได้ทยอยละลายนะคะ เวลาไปแคมปิ้งอ่ะจะได้ไม่เปลืองพื้นที่ใส่น้ำแข็งนะ ก็แช่แข็งไปเลยนะคะ ต่อไปเป็นนูเทลล่าเอาไว้ทานกับขนมปังอะไรเงี้ย แล้วก็มีกาแฟนะ กาแฟอันนี้เป็นแบบกาแฟบดแล้วนะคะ ก็อันนี้เป็นซาซาซอสไว้ทานกับอาหารเม็กซิกัน หรือไม่ก็เอามาจิ้มกับ แป้งอันนี้นะคะ เป็น chips นะคะ มันฝรั่งเนาะ นี่นะคะ เป็นรสเป็นเผ็ดแบบกลางนะ แล้วก็มีฮอทดอกนะคะฮอทดอกเอ่อซื้อมาติดไว้ว่ากลางวันมื้อกลางวันอาจจะทำฮอทดอกแล้วก็แซนด์วิชตอนไปเล่นน้ำอ่ะนะ ต้องเตรียมอาหารเตรียม snack ไว้นะคะ ของที่บ้านเราส่วนใหญ่อ่ะจะซื้อที่วินโคนะคะ เพราะว่าของมันถูกเนาะเราก็ชอบไปซื้อของที่นี่ เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นเบคอนซื้อมาติดบ้านไว้แล้วก็จะเอาไปแคมปิ้งด้วยนะคะ ซื้อมาสี่กล่องนะ เบคอนนะคะแล้วก็อันนี้เป็นเหมือน เอ่อเป็นมัฟฟินนะคะ อันนี้เป็นมัฟฟินอ๋อเอาไว้บลูเบอร์รี่มัฟฟินนะคะ เอาไว้ให้เด็กๆ หรือว่าผู้ใหญ่ทานนะ เวลาหิว ระหว่างวันอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นมัชเมลโล่นะคะ เดี๋ยวจะทำ s'more นะ เอาไปย่างทำ s'more ใส่ช็อกโกแลตใส่มัชเมลโล่นะคะ อันนี้ก็เป็น snack เหมือนกันเป็นพายนะคะ มีสตรอเบอรี่สับปะรดแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นราสเบอร์รี่นะ เป็นพายสามรสนะคะ ซื้อมาติดไว้นะ แล้วก็มีมันฝรั่ง อันนี้ก็ซื้อมาติดไว้เหมือนกันนะชาลิต้าคุยกับเพื่อนนะคะ คุยทาง โทรศัพท์เสียงเลยดังนะ เปิด speaker ต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นชีสนะคะ เอาไว้ทำอาหารเม็กซิกัน ทำ quesadilla แล้วก็อันนี้เอาไว้ทำ English muffin จะทำแบบนี้นะคะ เหมือนรอบที่แล้วที่เราไปแคมปิ้งเราก็ทำเหมือนกันนะ ซื้อมาสองถาดนะคะ พอเขาบดเขาอะไร seasoning มาเรียบร้อยปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เป็นหมูเนื้อหมูอันนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอามาทำ อาหารเม็กซิกัน จะมาหั่นหมูกับไก่เนี่ยนะคะ จะมาทำอาหารเม็กซิกันนะ ของที่ซื้อมาในวันนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเอาไปแคมปิ้ง แล้วก็ถ้าเหลือเราก็เอาเก็บไว้ทานที่บ้านนะคะ ก็เดี๋ยวดูว่าเราจะเอาไป เยอะมากน้อยขนาดไหนนะคะ แต่ว่าซื้อมาเตรียมไว้รอบนี้ซื้อมาเยอะกว่าทุกรอบเลย เพราะว่าบ้านเพื่อนชัยต้าเขาจะไปด้วยนะ คุยกับเขาไว้เมื่อปีที่แล้ว แต่ว่าปีที่แล้วก็ไม่ได้ชวนเขาไปนะคะ ปีนี้ก็เลยเอ่อลองชวนเขาดูนะคะ ถ้าเขาพร้อมอยากจะไปก็ก็ไปด้วยกันได้นะคะ แล้วตกลงว่าเขาจะไปด้วยนะ อีกอย่างหนึ่งที่ได้มาก็คือน้ำอัดลมนะคะ ซื้อมาสามรสนะคะ มี orange soda แล้วก็ root beer นะคะ อีกอย่างหนึ่งคล้ายๆสไปซ์รสชาติคล้ายๆสไปซ์เลยนะคะ ก็ซื้อมาอย่างละโหลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะแบ่งส่วนหนึ่งเอาไปแคมปิ้งด้วย แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็เอาเก็บไว้ที่บ้านนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถังน้ำแข็งที่ไปแคมปิ้งของจะเยอะนะคะ คงเอาไปได้ไม่หมดนะคะ ก็จะแบ่งเท่าที่เอาไปได้นะ โอเคค่ะ ทุกคนคลิปนี้นะคะ ก็พาทุกคนมา ดูมาชมของช้อปปิ้งสำหรับจะไปแคมปิ้งเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปแบบนี้กันเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ เราไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อันนี้น่ารักมากเลย น่าทานมากเลยนะคะ เป็นสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มีไส้ครีม น่ารักนะคะ น่าทานเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็น เป็นครีมวานิลานะคะ แล้วก็มีช็อกโกแลต อันนี้เดี๋ยวมาเป่าให้ชาลิต้าตอนไปเล่นน้ำนะ เดี๋ยวจะทำวิดีโอนะคะ ถ่ายวิดีโอมาให้ดูนะคะ ขึ้นไปแล้วจะคว่ำไหมเนี่ย น่ารักจัง ชาลิต้าก็จะนั่งเล่นอยู่ตรงโต๊ะนี้ช่วงปิดเทอมนะคะ ก็กิจวัตรประจำวันนะคะ จะเล่นเกม จะคุยกับเพื่อน อันนี้ตอนนี้เล่นเพโดอยู่นะคะ โอเค ชาลิต้า บ๊ายบายนะลูก สวัสดีค่ะด้วย โอเคค่ะ เราไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย